สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko นะฮะ ก็ ตอนนี้เนี่ยเป็นกลางเดือนแล้วเนาะ ผมก็กลับมาทำหอคอยใต้ดินต่อนะฮะ ก็ซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่ 8 นะฮะ นี่ซีซั่น8นะ ก็ชั้น 15 นะครับ มาเริ่มทำเหมือนเดิมนะครับ ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็น 10 ruby นะครับผม แล้วก็ ที่แรกผมคิดว่ามี 2 wave เนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย มันมี wave เดียว เอ้ย เมื่อวานมี 2 wave นะฮะก็ แต่ว่า พอมาดูเนี่ยมันมี wave เดียวนะครับผม แต่ว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างโหดนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆก็จะเจอกับเจฟนะฮะ แล้วก็อีวานนะ awake เลยด้วยนะครับ แล้วก็ยูริ awake กล้าหาญ awake นะครับ แล้วก็คาริน awake เงื่อนไขที่เพื่อนๆต้องผ่านนะครับ คือชนะการต่อสู้ แล้วก็ชนะภายใน 5 นาที แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยคือต้องมีประเภทสมดุลในทีม 1 ตัวนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็น อาคุมะหลังนะครับผมลี อีวาน แล้วก็คิริเอลนะครับผม แล้วก็คารินนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นไอฮาวปี้อะไรเนี่ยนะครับ เพิ่มเลือดเนาะ ส่วน passive เนี่ยก็จะเป็นแบบถึกนะครับผม ผมคิดว่าไม่น่ายากมากนะ แต่ก็แค่การเดานะฮะ ก็ลอง ไปลงดูกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าจะไหวไหมนะครับ ลองคุณ ลุยไปก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะทุบพื้นก่อนนะฮะ เผื่อคารินมันจะฮิวเลยนะฮะ ดูแล้วไม่น่ายาก ดูเจฟมันน่าจะเปาะฮะ เนี่ย ฮิวไป1ตัวนะฮะตอนนี้ แล้วก็เขี่ยทิ้งไปเลยฮะ ยูริเร่งเทิร์นมานะครับผม ชั้นนี้ไม่น่ายากมากฮะ แบบให้ผู้เล่นใหม่ได้ผ่านได้ง่ายๆด้วยนะครับผม กางโล่ไปนิดหน่อยฮะ อาจจะยากนิดนึงตรงที่มีพี่ก้านี่แหละ แต่ว่ากล้าเตะเข้ามาอย่างนี้ก็ โดนสะท้อนอยู่นะฮะ แต่เราจะต้องจบภายใน 5 นาทีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันอดเงื่อนไขเนาะ แล้วก็ไอ้2ตัวยูริกับคารินเนี่ยมันมีฟื้นด้วยนะฮะ ต้องระวังดีๆ ตายเป็น1ฮะ โอ้โห ไม่โดนเลยฮะ หลบได้หมดเลยนะครับ นี้เราก็รอ skill ของ พี่ลีกับอาคุมะละกันนะครับ คารินตายไปอีกหนึ่งชีวิตนะฮะ รีบเก็บนะครับผม ไม่เป็นไร skill ล่างอาคุมะแรงมากฮะ ระเบิด เรียบร้อยนะฮะ พี่กาก็ติดมึนด้วยนะชั้นนี้ ก็สบายสบายฮะ เพื่อนๆอาจจะทำได้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าผมก็ได้ประมาณ2 นาทีครึ่งเนาะ ผ่านครบเงื่อนไขพอดีฮะ ไม่ยากถึงตัวจะดูโหดแต่ว่ามันยังเป็นชั้นกลางๆอยู่นะฮะผู้เล่นใหม่ก็สามารถผ่านได้ง่ายๆเนาะอันนี้ผมจัดเต็มมาเลยนะเพราะผมกลัวนะครับแต่ก็ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วคงสบายใจขึ้นนะครับ มาดูชั้น16 10 รูบี้เหมือนกัน ก็ไม่ยากเป็นตัวสะท้อนผมใช้ KDL ไปแล้วด้วยนะฮะ แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะฮะ ก็มีนาจาเจฟ5ดาว 5 ดาวหมดเลยนะครับผมคารินบีจิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จบภายใน4 นาที นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ชั้น15เท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ผมจะมาลงให้เรื่อยๆเนาะทุกซีซั่นตั้งแต่ชั้น15นะครับ โอเคบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า